สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูต้นถั่วพูนะคะ ตอนนี้ก็ได้ห้าใบแล้ว แต่ใดๆก็คือมีการกัดกิน ปลูกพร้อมกันนะคะ ปลูกพร้อมกันได้แช่น้ำไว้นี่ค่ะ ปลูกพร้อมกันบางอันก็เกิด เพิ่งเกิดก็มี เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดู ต้นนี้จะจะใหญ่และก็แข็งแรง เพราะว่าเม็ดเขาสมบูรณ์ นี่ค่ะ ในกระถางนี้เราก็จะมีต้นถั่วพู ต้นมะละกอ ต้นพริก เนี่ยค่ะ มะละกอก็เลยโรยไว้ นี่จะมีถั่วพู มะละกอ ผักชี โรยใส่กันไว้ ตอนนี้น้องก็งอกมาได้หนึ่ง สอง สาม ต้นที่สี่กำลังงอก เล็ก ยังเล็กๆอยู่ นี่ค่ะ ส่วนมากก็จะใส่กระถางไว้ อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็ต้น ต้นลูกว่า ในลูกว่าก็จะมีขึ้นช่าย มีมะละกอนะคะ แล้วก็มีต้นผักชีใส่รวมกันไว้ คือตัวไหนรอดก็ปลูกตัวนั้นต่อ นี่ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นยะนาง ยะนางไทยนะคะ ยะนาง อันนี้ก็กระเพราพริก เดี๋ยวพาพาชมสวน นี่ก็จะเป็นต้นเค ต้นถั่ว ในหนึ่งกระถางเราจะมีทุกอย่าง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีใบเลื่อย เดี๋ยวให้น้องแก่ก่อนค่อยตัดแล้วก็ปลูก อันนี้ก็ต้นถั่วแปบ พริก นี่ก็เชื้อพลู นี่ก็คือผักขะแยงเนี่ย ขะแยงนา ถ้าน้ำไม่มีน้องก็จะเริ่ม เริ่มเหี่ยว ต้นพริกนะคะ ต้นพริก ต้นพริก ต้นลำไย นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นว่า นี่อะโวคาโด เนี่ย เราจะใส่ไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะงอกไปเรื่อยๆ นี่ก็พริกค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ นี่ก็คือเมล็ดผักที่เตรียมเก็บไว้ พริก มีแต่ของกิน เราใส่กระถางไว้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะได้รดน้ำเพราะเขาเริ่มแห้งแล้ว นี่ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็ก นี่ก็จะเป็นผักแป้นนะคะ ผักแป้น มาฝั่งนี้ก็จะเป็นกระถิน กระถินแล้วก็ผักแป้น ผักชีค่ะ มันก็กระถินอันนี้ก็ต้นมะเขือพวง ก็พอได้กินค่ะ มะเขือพวง นั่นก็เป็นต้นวุ้นนะคะ ต้นวุ้น ต้นวุ้นหรือว่าต้น ยะนางเวียดนาม เนี่ยค่ะ ยะนางเวียดนาม ยะนางอินโด เยอะ พวกนี้ก็จะปลูกใส่กระถางไว้ ปลูกใส่กระถางไว้แล้วก็จะได้รดน้ำ ส่วนผักหวานก็คือเรียบร้อยหมด ไม่เหลือ แห้งตุย ส่วนมากจะใส่กระถางไว้ ยกเคลื่อนย้ายได้ง่าย อันไหนรอดก็คือปลูกอันนั้น เป็นเครือเป็นพุ่มเป็นพวง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด น้องก็อยู่แบบพึ่งพาอาศัยไม่รู้จะหักไหม นี่ค่ะ ต้นน้อง อันนี้มะลิค่ะ มะลิ มะลิน้อย นี่ก็ยะนางอีกต้นนะคะ ยะนางบ้านเราอีกต้น มาดูฝั่งนี้ใบใหญ่ใบสวย ปลูกไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนเนี่ยค่ะ เราไม่มีพื้นที่เยอะ เราก็ใส่กล่องโฟมอย่างนี้นะคะ เนี่ยกล่องโฟมตรงนี้ก็จะมีต้นหอม แก้วมังกร ผักชี แล้วก็ต้นถั่วแปบ ตะไคร้ เนี่ยพอดีสวนเล็กๆที่มีเก็บทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะ ค่อยๆทำ ไปแล้วค่ะ วันนี้แดดกำลัง สดใส บ๊ายบาย